วันนี้เราจะพามาไหว้เจ้าพ่อโซ่จนกงหรือว่าเจ้าพ่อเสือที่อาลีซานไต้หวันกันค่ะ
อื่น ศาสนาพราหมณ์ต่างๆเนี่ยเขาจะไหว้เลยครับเขาจะไหว้พระพิฆเนศก่อนเพื่อให้เป็นการเปิดดวง แต่สำหรับครับคนจีนเราจะไหว้นะครับผมชีกงก่อนหรือว่าไหว้ฟ้าดินก่อนคำนับ3ครั้งคำนับครั้งแรกคือคำนับฟ้าดินคำนับครั้งที่2คือคำนับธูปเทียนหอมคำนับครั้งที่3คือคำนับเทพพยดานะครับเราสักการะเจ้าบ้านโซ่เจิ้นกงก็คือที่วัดของอาหลีซานที่นี่ก่อนนะครับมาขอพรเรื่องเงินทอง โชคลาภการงานกิจการการค้าศัตรูแพ้ภัยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตำแหน่งหน้าที่การงานราชการต่างๆทุกท่านครับคำนับ3ครั้งแล้ว เข้าหาตัวครับแล้วเดินเข้ามาด้านในเลย จ้องตาแล้วก็บอกท่านว่าเราต้องการอะไรแต่อย่าขอเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าขอดะขอดะคือเหมือนกับว่าขอหลายเรื่องหลายเรื่องต่างขอแบบเรื่องเน้นๆเรื่องที่สามารถทำได้หรือว่าเราจะทำธุรกิจเราทำอะไรขอไตรมาสหน้าขอให้มันแบบมันสามารถทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยอย่างเช่นขอให้แป๊บเดียวอุ้ยขึ้นมา 400% มันอาจจะยากเกินไปเราสัก 20% 30% อะไรเงี้ยแล้วแต่เรานะครับจ้องตาท่านแล้วก็บอกท่านเจ้าพ่อโซ่เจิ้นกงนะครับท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่มากว่าพันปีนะครับกว่าหลายพันปีนะครับ
ที่นี่สถาปัตยกรรมสวยมากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากด้วย ลองมาดูกันนะ